สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่นัด MYRO Gaming นะครับวันนี้นะครับนัดจะมาสรุปนะครับสั้นๆนะครับน่าจะไม่เกินนาที สอง นาทีนะครับเกี่ยวกับ patch วันที่ เก้า เดือน ห้า นะครับในการ buff ห้า ดาวทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวละครแล้วก็อาวุธนั่นเองนะครับอ่ะเราไปดูกันเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆหลายคนนะครับที่ไม่อยากจะอ่านนะครับนัดสามารถเอ้ยไม่อยากจะดูนัดสามารถนัดสรุปไว้ให้แล้วนะครับตรงนี้นะครับเดี๋ยวนัดจะแปะไว้ที่ใน description นั่นเองนะครับอ่ะเราไปดูกันก่อนเลยนะครับเราพูดเกี่ยวกับเรื่องการ buff ตัวละครกันก่อนนะครับสำหรับการ buff ตัวละครนะครับ ตัวละครนะครับเราจะเหมือนกับโจมตีธาตุเนี่ยแรงขึ้นนะครับหรือว่ามี stat ที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยหนึ่ง stat นะครับก็คือเป็น stat พิเศษนะครับของตัวละครนะครับเพิ่มขึ้น สามร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับในช่วงนะครับในช่วงแรกแล้วก็จะลดหลั่นไปเรื่อยๆจนถึง หนึ่งร้อยสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับก็คือพูดง่ายๆนะครับถ้าเพื่อนๆยิ่งปลดน้อยนะครับก็จะรู้สึกถึงความคุ้มค่านะครับซึ่ง patch เนี้ยมันให้ความสำคัญว่าถ้าเพื่อนๆปลดประมาณ หนึ่ง ดาวถึง สาม ดาวเนี่ยจะเป็นอะไรที่รู้สึกคุ้มมากๆนะครับเพราะอย่างเช่น crit chance ตอนแรกนะ สี่จุดห้า ใช่ไหมตอนนี้ก็เป็น เก้าจุดเจ็ด นั่นเองนะเยอะมากๆแต่ในทางกลับกันถ้าเพื่อนๆนะครับอ่ะนัดยกตัวอย่างออร่ากันนะครับก็คือตอนแรกนัดแค่ สามจุดห้า หรือ สี่จุดห้า นี่แหละแล้วนัดเพิ่มไปเป็น สิบสาม เลยเพิ่มขึ้น สามร้อยเปอร์เซ็นต์ครับแต่ในทางกลับกันถ้าเพื่อนๆปลดหมดนะครับก็คือ baseline เดิมนะครับ light attack light damage bonus ของเพื่อนๆอยู่ที่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์จะเป็น สิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ก็คือเพิ่มมาแค่ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับเทียบกับตอนแรกที่ สี่จุดห้า เป็น สิบสามจุดห้า นะเพิ่มตั้ง เก้าเปอร์เซ็นต์เลยนะฮะอ่ะอันนี้ก็เหมือนกับไม่มั่นใจเกี่ยวกับ dev เหมือนกันนะครับว่าเขาจะพัฒนาอะไรต่อไปอาจจะทำให้ passive แล้วก็ skill ของเหมือนกับปลด ห้า ดาวปลด หก ดาวดีขึ้นกว่านี้นะครับเพื่อที่จะทำให้ความรู้สึกเหมือนกับ damage ตรงนี้มันให้เหมือนกับเออทดแทนนั่นเองนะในมุมมองของนั้นนั้นรู้สึกว่าเออ damage ตรงเนี้ย มันน้อยนะมันน้อยหรือว่ามันประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะเออตีประมาณนั้นมันรู้สึก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ต้องรอดูแล้วก็ถ้าเพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็สามารถที่จะคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับอ่ะแล้วก็ต่อมานะครับก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องอาวุธนั่นเองนะครับเกี่ยวกับเรื่องอาวุธนะครับก็คล้ายๆกันนะครับปลดน้อยจะคุ้มนะครับแต่นัดรู้สึกว่าการ buff อาวุธห้าดาวเป็นอะไรที่รู้สึกน่าจะดีที่สุดนะครับก็ win-win กันทุกฝ่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นปลดหมดหรือปลดน้อยนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับอ่านัดยกตัวอย่าง Light Speed Bow นะครับก็คือเราจะอยู่ที่ประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ก็เพิ่มขึ้นมา หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ หนึ่งจุดห้า เท่านะครับแต่ในทางกลับกันถ้าเราปลดหกนะครับมันจะ ยี่สิบสี่ มันก็จะขึ้นเป็น ยี่สิบห้าจุดสอง นะครับแล้วก็ สิบสอง ขึ้นมาแค่ ศูนย์จุดหก แน่ เออ เรียกได้ว่าแทบไม่ต่างนะครับก็คือเหมือนกับ คล้ายๆกรณีคล้ายๆกับของทาง ของทางตัวละครเลยนะครับก็คุ้มสุดก็คืออยู่ที่ปลดหนึ่งปลดสองอ่ะประมาณนี้จะรู้สึกว่าคุ้มมากเลยอะไรอย่างเงี้ยครับแต่พอคนที่ปลดห้าปลดหกไปแล้วรู้สึกว่าเงินที่เราจ่ายไปนะครับมันไม่คุ้มกับ stat ที่เราได้มาแต่อย่าลืมนะครับว่า passive ของอาอาวุธเนี่ยยังดีนะครับซึ่งถ้าให้นัดคาดการณ์นะครับนัดคาดการณ์ว่าทางตัวเกมน่าจะมีการเพิ่ม power creep นะครับเพิ่มขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นอาวุธหรือตัวละครหรืออาจจะมีการ revamp อะไรหลายอย่างนะครับ อันนี้ในมุมมองของนัทนะ ใน patch หน้านั่นเอง เพราะ patch หน้าถ้าถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดน่าจะมีการเพิ่มแคมเปญมาใหม่นะครับ เพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่าคอนเทนต์มันมันหยุดไปแล้วประมาณ สองถึงสาม อาทิตย์นะครับสองประมาณ สอง ตีเป็น สอง อาทิตย์แล้วกันมีแค่อีเวนท์ที่แบบเล่นวันเดียวก็จบแล้วนั่นเองนะอ่ะอันนี้ก็คือเป็นการเหมือนกับอ่าเกิดสรุปโดยรวมคร่าวๆนะครับ เกี่ยวกับอ่าการ buff ตัวละครแล้วก็อาวุธนะครับอ่ะเรามาดูเกี่ยวกับเรื่องด่านแล้วกันนะครับ ด่านนะครับจะมีอยู่ สาม ด่านด้วยกันนะครับ ก็คือจะเป็น end game ทั้งหมดนะครับ ก็คือจะเป็นหนึ่ง Relic แล้วก็อ่า accessory หรือเครื่องประดับก็คือเป็นแหวนกับสร้อยคอนั่นเอง แล้วก็สาวกนะครับ สาวกก็คือ Apostle นั่นเองตัวกิกี้นะครับ ที่มันจะ drop enchant แล้วก็ gem ให้เรานะครับอ่ะเรามาดูกันสั้นๆนะครับ โดยรวมนะครับหลังจากที่นัดได้ test เล่นมาวันหนึ่งนะครับ ทั้งในไลฟ์แล้วก็เล่นเองนะครับนัดรู้สึกว่าการเล่นเกมลงนะครับ โดยเฉพาะ Nightmare Dungeon นะครับเนี่ยไอ้ Nightmare เนี่ยในการหา Relic ของตกท่อนนะรู้สึกว่ามันรู้สึกดีขึ้นนะครับ เพราะว่าของมันตกแบบ ตกแบบอย่างน้อยมันการันตีตก สอง ชิ้น ถูกต้องไหมในโลก แปด โลก เจ็ด การันตีตก หนึ่ง ชิ้นครับมันรู้สึกดีมากๆนะครับ แล้วทำให้รู้สึกว่าเออของตกเยอะกว่าเดิมนะครับ ทั้งที่จริงอ่ามันแค่เพิ่มเหมือนกับเพิ่มโอกาสการันตีนะครับ ก็มันรู้สึกดีนะครับสำหรับคนที่เหมือนกับ casual แล้วก็ขี้เกียจอย่างนัดนะครับ แต่ถ้าสำหรับคนที่เล่น min max นะครับถ้ามันไม่ตก สี่ห้า ชิ้นนัดนัดพูดไปแล้วในไลฟ์เนาะถ้ามันไม่ตก สี่ห้า ชิ้นเนี่ย ก็ยังจะไม่กดรองเท้านะครับ และทำให้ patch นี้นะครับทำให้เขาเรียกว่าถ้าคน min max ก็ยังเล่นเหมือนเดิมอยู่ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงก็คือรีลงจนกว่าจะได้เหมือนกับชิ้นสีทองที่อยากได้นะครับ ของอัปเกรด skill สีทองที่อยากได้นั่นเองนะเหมือนเดิมเลยนะครับ แต่มันทำให้ผู้เล่นทั่วไปอ่ะที่ไม่ค่อยมีเวลาเล่นนะครับ เล่นสนุกขึ้นสามารถที่จะกดรองเท้าใหญ่ได้แบบไม่เขอะเขินแบบอุ้ยฉันจะได้ไหมฉันจะได้แต่ของม่วงไหมนะครับเพราะว่าถ้าคุณกดรองเท้าใหญ่มันการันตีนะครับในโลก แปด คุณจะการันตีของทอง สี่ ชิ้นทันทีเลย อันนี้แค่ relic นะไม่นับพวกของอัปเกรดของเหมือนกับปลดเลเวลนะครับอ่ะซึ่งมันก็ work เหมือนกันเกี่ยวกับในนี้นะพวก accessory นะครับก็คือทั้งแหวนทั้งสร้อยนะมันก็จะสุ่มมาอาจจะได้แหวน สอง วงสร้อย สอง วงแหวน หนึ่ง วงหรือสร้อย หนึ่ง วงสลับกันไปนะครับแต่การันตี สอง ชิ้นแน่นอนถ้าโลกแปดนะครับโลก เจ็ด ก็จะการันตี หนึ่ง ชิ้นนะครับอ่านี่ก็จะเป็นเหมือนกันเป๊ะๆเลยนะครับของ maximum สุดทั้ง สาม ดันนะครับสองดันเนี่ยมันได้เหมือนเดิมเท่าเดิมนะครับแล้วก็พูดถึงไอตัวกิกี้นะครับซึ่งนัดไม่ได้ test นะว่าเราจำเป็นที่จะต้องใช้ Energy หรือเปล่าเพื่อที่จะให้กิกี้เกิดนะครับในรอบที่ สี่ ซึ่งโดยส่วนตัวคือนัทเป็นคนที่ดวงดีเกี่ยวกับกิกี้อยู่แล้วนะครับนัทไม่ได้ test ถ้าเพื่อนๆได้ test มาก็บอกนะก็ สรุปสั้นๆก็คือทุกครั้งที่เราลงดันเนี่ยกิกี้รอบที่ สี่ ถ้าเราไม่เจอใน สาม รอบแรกนะครับจะเกิดมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับถ้าใช้รองเท้านะครับจะมีโอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับขั้นต่ำที่จะฆ่ากิกี้สองรอบ ตกคัมภีร์ทอง ตก gem ทองหรือเปล่าไม่รู้นะครับ แต่เราจะมีโอกาสฆ่ากิกกี้สองรอบแล้วก็มีโอกาสได้ของนั่นเองนะครับอ่ะอันนี้ก็คือเหมือนกับเป็นสรุปสั้นๆนะครับ ถ้าจะให้นัดสรุปแบบง่ายๆเลยก็คือ patch นี้ถือว่าทำให้ตัวละคร ห้า ดาวเนี่ยรู้สึกตีแรงขึ้นประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์เป็นขั้นต่ำนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์เป็นขั้นต่ำเลยสำหรับตัวที่มันเพิ่มอ่าอ่าพวก elemental damage นะครับ แต่ซันซ่า ซานซ่ากับอาเทริเซ่ก็อาจจะมีเหมือนกับกรณีที่ต่างไป เพราะซานซ่ากับอาเทริเซ่มันเหมือนกับอ่า stat ต่างไปนะครับ ซึ่งนั้นขอบอกไว้ก่อนนะตัวละคร ห้า ดาวนะ stat ที่เพิ่มไม่ได้เพิ่มทั้งหมดนะ เพิ่มแค่ stat เดียวนะครับ ส่วนใหญ่ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์จะเป็นที่ elemental damage นะครับธาตุแสงก็เพิ่มโจมตีแสงนะครับธาตุพิษก็เพิ่มโจมตีพิษนะครับยกเว้นอาเทริเซ่อาเทริเซ่ก็จะเพิ่มเหมือน attack เปอร์เซ็นต์ซานซ่าเพิ่ม cri เปอร์เซ็นต์นั่นเองนะฮะ และก็ทำให้ความรู้สึกของวานนะครับ คนที่ปลด หก ดาวรู้สึกไม่คุ้ม อันนี้เท่าที่นัดฟังมานะไม่ได้แบบเอออไปเองนะครับ เพราะว่า เอ้ย ตัวเลขมันเห็นอยู่เข้าใจว่า passive กับ skill มันได้เยอะนะครับ ก็ต้องรอดูต่อไปว่า patch หน้าล่าสุดหลังจากที่เวเลโนออกไปเนี่ยมันจะมีการปรับเปลี่ยนไหมนัดคิดว่าน่าจะมีการทำให้ skill แล้วก็ passive ดีขึ้นแน่นอนนะครับ เพราะว่าจากหลายเขาเรียกว่าหลายเสียงที่เราได้ยินมานะครับว่าใน close beta ไม่ว่าจะเป็นครั้ง หนึ่ง ครั้ง สอง นะครับ skill ตัวละครเปลี่ยนไปหมดเลย แม้แต่กระทั่งธนูหรืออาวุธที่ถือนะครับ และ patch หน้านะคิดว่าน่าจะมีเหมือนตัวขวานหรือเผลอๆเราอาจจะได้ สอง ตู้เลยก็ว่าได้ อันนี้ก็เดาไปเองนะครับมโนไปเองนะก็อารมณ์ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ถ้าใครนะครับอยากจะเติมเกมถูกกว่านะครับสำหรับ Junebiko Shop นะครับเติมได้เลย Junebiko Shop สแกนได้ด้านล่างหรือกดที่ลิงก์ได้ด้านล่างเลยนะครับ win-win ทั้ง สอง ฝ่ายถือว่าช่วยนัดละกันนะครับถูกกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ พัน จ่ายแค่ประมาณ เจ็ดร้อย เองนะ ถูกมากๆนะครับอ่าโอเค แล้วก็อันสุดท้ายนะลืมพูดไปเลยก็คือ อ่าอันที่คุ้มที่สุดใน patch นี้นะคิดว่าน่าจะเป็นเกี่ยวกับอาวุธนะครับ เพื่อนๆเปิดอาวุธ ห้า ดาวมาปุ๊บรู้สึกดีรู้สึกเก่งแน่นอนครับมันทำให้ range ของ หก ดาวเนี่ยแบบ range ของอาวุธ ห้า ดาวเนี่ยเทียบไม่เห็นฝุ่นเลยนะครับมันดียิ่งดียิ่งขึ้นไปอีกนะครับ อันนี้ในมุมมองของนัดนะนั้นยังอยากได้เลยนะฮะก็ประมาณนี้แล้วก็ทำให้การฟาร์มรู้สึกดีขึ้น แล้วก็ทำให้เราเหมือนกับเราเล่นเกมนี้ได้เร็วขึ้นนั่นเองนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นสรุปสั้นๆ เกี่ยวกับ patch ใหม่ล่าสุดนะครับ บัฟหมดไม่สนลูกใครไม่สนความพอเพียง แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับผม